สัตว์นรก เปรต อสุรกาย ก็ไปจากคน สัมภเวสี ผีสาง นางไม้ ก็ไปจากคน หมาแมว สัตว์เดรัจฉาน ก็ไปจากคนนี่แหละนะ เทพเทวดา พระอินทร์ พระพรหม ก็ไปจากคนเหมือนกัน พวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งหมด สามสิบเอ็ดภพภูมินี่ ไปจากคนหมดเลยนะ พวกเราสามารถเลือกได้ตอนเป็นคนนี่แหละนะ ว่าจะเป็นอะไร หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านบอกว่า อย่าคิดว่าเราดีกว่าหมานะ ตายจากความเป็นหมา ก็ไปเกิดเป็นคนได้ เป็นเทวดาได้ ถ้าหมาตัวนั้นชดใช้เวรกรรมจนเบาบางลง มนุษย์เรานี้ ตอนยังมีชีวิตอยู่นี่นะ ดวงจิตจิตใจของเราเป็นไปได้ทุกภพทุกภูมิเลยนะ บางวันมีสติตั้งมั่น อารมณ์ดี จิตใจดี มีเมตตา เบาสบาย คิดดี พูดดี ทำดี มีคุณธรรม มีศีลธรรมประจำใจ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ก็เป็นพรหม เป็นเทวดา เสวยวิหารธรรมของพรหมของเทวดา บางวันขาดสติ อารมณ์รุนแรง ฉุนเฉียว โลภ โกรธ หลง อิจฉาริษยา มีกิเลสตัณหามาก มีความคับแค้นใจ ขุ่นเคืองใจ เศร้าหมองใจ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จิตใจรุ่มร้อนดั่งไฟ เป็นแบบนี้นี่นะ เสวยความเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก ตอนจะตาย ตายตอนอารมณ์ไหน ก็ไปอารมณ์นั้น เสวยอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนออกจากร่างไปอย่างยาวนาน หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านจึงเมตตาสอนไว้ว่า หมั่นทำเข้าไว้ ให้หมั่นดูจิตรักษาจิต ของดีอยู่ที่ตัวเรา ของไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรา พวกเราท่านทั้งหลาย ตัวเรานี้อดีตชาติที่ผ่านมา เราก็เคยไปเกิดเป็นมาทั้งหมดแล้วล่ะ ชาติที่แล้วเราอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ ชาตินี้มีบุญได้เกิดมาเป็นคน เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลายในโลก มีโอกาสสร้างบุญ สร้างบารมีธรรม ชำระจิตใจของตนเองให้บริสุทธิ์ เพื่อที่จะมีจิตที่ผ่องใส เป็นผู้มีจิตใจสูง มีสุคติเป็นที่ไป ไม่ต้องตกต่ำไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก จนกว่าจะพ้นจากกองทุกข์ คือพระนิพพาน สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ